อะไรอ่ะ อาทิกเต้น ท่าอะไรอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออ
ไม่ทำท่าเบอร์เบอร์ทีไม่ถ่าย เบอร์เบอร์ด้วย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ เอาเบอร์ถอยไปสิ
นี่เต้นตรงนี้นี่แม่ถ่ายกล้องให้นี่เร็ว
ดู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  เงียบ
อะไรลูก
เหนื่อยอะ
เหนื่อยแล้ว
เอาอะไร
อาทิกเกอร์
เอาอะไร
ทิกเกอร์
ทุกวันเลย
ติ๊กครับติ๊กเต้นเลยติ๊กเต้นแล้ว
มาไม่กี่วันเอง
เออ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 ทำท่าอะไร อ่ะอ่ะ
แม่อยากดูอีก แม่เอาพี่บีไอ้ แม่แม่เอาแม่แล้วมือดูไหนอ่ะ
อ้าวไม่มีเพลงเลย
เพลงให้หน่อยดิบอย เกิดชอบเพลง
เอาเพลงนี้ก็ได้
เอา เอา
ดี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 
เดี๋ยวชนกันเดี๋ยวชนกัน
เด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 
แม่อันนี้มันก็สไปเดอร์แมน
อันนี้มันอะไรอ่ะ
อันนี้มันคือบู
อ้าวเหรอ
ไม่เอาอันนี้ไม่เอานี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
นู่นน้องเต้นเดี๋ยวแล้วนะ
แม่ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ แม่ไม่เอา
น้องชอบน้องเต้นใหญ่เลยอ่ะ
แม่คะแม่ไม่เอาแม่ไม่เอาแม่ไม่เอา ค่ะทำไมแม่จะมาดูคนเดียวอ่ะ
นี่ไงก็แบ่งน้องดูด้วยไง
ไม่เอาอ่ะอยากดูคนเดียว
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แบ่งกัน
ย่าพูดอะไรให้ฟังว่า ไอ้ผีบ้าคนนั้นจำได้ไหมที่